สวัสดีครับ One day trip กับช่อง Tamagot8 วันนี้เราไปไหว้พระที่อยุธยากัน วัดแรกที่เรามานะครับ วัดพนัญเชิงวรวิหาร มาสักการะหลวงพ่อโตไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล หลวงพ่อโตเป็นที่รู้จักในหมู่ชาวจีนอีกชื่อหนึ่งว่าเจ้าพ่อซัมโปกง หรือผู้คุ้มครองการเดินทางในทะเลนะครับ หลังจากเรานมัสการหลวงพ่อโตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยรอบพระวิหารก็จะมีจุดให้เราได้ทำบุญ อย่างเช่นจุดของพระประจำวันเกิด หรือจะเป็น จุด เสี่ยงเซียมซีเพื่อขอพรขอโชคลาภก็สามารถ ทำได้บริเวณโดยรอบ บริเวณท่าน้ำของวัดมีจุดจำหน่ายอาหารปลาให้เราได้ซื้อเพื่อให้อาหารปลาที่บริเวณท่าน้ำของวัดได้นะครับ หลังจากเราให้อาหารปลาเสร็จแล้วนี่คือบรรยากาศของแม่น้ำป่าสักนะครับ ตรงบริเวณริมแม่น้ำป่าสักยังเป็นที่ตั้งของตำหนักเจ้าแม่สร้อยดอกหมากด้วยนะครับ เราจะเข้ามาบริเวณภายในตำหนักเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะครับ นอกจากนั้นยังมีเทพเจ้าองค์อื่นๆในคติความเชื่อของจีนให้เราได้สักการะบูชา วัดที่สองที่เราจะเดินทางไปในวันนี้คือวัดโลกยสุธารามหรือวัดพระนอน ที่นี่เป็นหนึ่งในวัดสำคัญภายในเกาะเมืองอยุธยา ภายในวัดประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองอยุธยา มีประวัติศาสตร์เก่าแก่และถูกกล่าวถึงในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาด้วยนะครับ ลักษณะเป็นพระพุทธรูปนอนกลางแจ้งสีขาว ก่ออิฐถือปูน องค์พระมีความยาว 42 เมตร สูง 8 เมตร แม้จะมีอายุเก่าแก่แล้วแต่ยังคงรายละเอียดค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะครับ วัดที่ 3 ที่เราจะเดินทางไปในวันนี้คือวัดตะโกนะครับ ทางวัดจะมีรถรับส่งพาเราจากลานจอดรถเข้าสู่บริเวณวัดนะครับ เมื่อเราเข้ามาภายในวัดตะโกนะครับ จะพบกับพื้นที่กว้างขวาง และอีกไฮไลท์สำคัญของวัดตะโก คือ พระมหาธาตุเจดีย์ปาสาทิโกที่มีขนาดสูงใหญ่ตั้งอยู่โดดเด่นกลางวัดตะโก โดยเจดีย์จะมี2ชั้นด้วยกันนะครับ ชั้นล่างเป็นห้องโล่งกว้าง มีโลงแก้วบรรจุสังขารของหลวงพ่อรวยอยู่ ภายในวัดตะโกยังมีศาลากลางน้ำให้เราได้เยี่ยมชมนะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นพระอุโบสถของวัดตะโกนะครับ ภายในพระอุโบสถมีองค์พระประธานให้เราได้มากราบสักการะนะครับ และมีภาพเขียนฝาผนังรอบพระอุโบสถให้เราได้ชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องTamagot8ด้วยนะครับ